เออ ถ่ายเอาพี่นี่ มันน่าใช้ดอก ดอกสะเม็ดเต็มต้นเลย
แม่ เนี่ยน้ำตก
เอ้ย หมดแล้ว
แม่คะ น้ำตก
ไหนน้ำตกลูก
นั่นน่ะ
โอ้ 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 ตก
นี่ก็ยัง
และจุดต่อไปนะคะที่เราจะพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปนั่นก็คือลานหินงามค่ะ โดยลานหินงามนะคะ นักธรณีวิทยาเคยมาสันนิษฐานเอาไว้ว่าเคยเป็นทะเลน้ำจืดมาก่อนค่ะ แต่หลังจากเกิดการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกเมื่อหลายล้านปีที่แล้วนะคะ ก็ทำให้ทะเลน้ำจืดไหลลงไปสู่ด้านล่างค่ะ ทำให้หินที่อยู่ใต้ทะเลนะคะโผล่ขึ้นมาค่ะ และด้วยอิทธิพลของลมฟ้าอากาศนะคะ ก็ทำให้หินเกิดเป็นรูปร่างต่างๆค่ะ ซึ่งได้แก่หินเรดาร์ หินภูฟ้า หินแม่ไก่ใหญ่ และหินข้างมอค่ะ และไฮไลท์ของเราที่นี่นะคะ นั่นก็คือหินมอหำตั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งหินมอหำตั้งนะคะ มีความเชื่อว่าหากนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะ ที่เป็นโสดและไม่มีคู่ครองนะคะ ได้ไปลูบหรือสัมผัสก็จะทำให้ได้เนื้อคู่กลับบ้านค่ะ หากท่านใดนะคะที่มีเนื้อคู่อยู่แล้วก็ทำให้ได้เนื้อคู่เพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ โดยนักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่ได้ขึ้นไปที่ลานหินงามก็จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านบนนะคะยังมีซากฟอสซิลและซากของปะการังหลงเหลืออยู่ในด้านบน
เนี่ยน้ำตกอะ